FC ขาหื่นฮือฮาอีกครั้งนะฮะหลังจากนิกกี้ณฉัตรเนี่ยได้มีการปล่อยเพลงอรัชพรตรงกับวันเกิดของตัวเองครับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม โดยผลงานเพลงนี้เนี่ยนะฮะนิกกี้ก็มีการ featuring กับพีฮอตด้วยแรปเปอร์ชื่อดังแล้วก็ปล่อย MV เพลงอรัชพรทางช่อง YouTube ของตัวเองครับพร้อมขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาอวยพรในวันเกิดครบรอบปีนี้นั่นเองครับโดยมียูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับมาร่วมชมผลงานและก็แสดงความคิดเห็นอย่างมากมายรวมถึงอวยพรให้กับนิกกี้ณฉัตรด้วยนะฮะทั้งเอวาไมเมดเนสนะฮะรวมทั้งช่องของก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งอีโมจิปรบมือรัวๆให้กับ MV ของนิกกี้ด้วยนะฮะทางนี้เนี่ย MV เพลงดังกล่าวนอกจากนิกกี้และก็พีฮอตนะฮะยังมีนักแสดงที่ร่วมเล่นใน MV นี้เนี่ยหลายคนด้วยทั้งนุ่นสุทธิภานะฮะเอวาปวรวรรณส่วนเรื่องราวของเพลงเนี่ยพูดถึงผู้หญิงชื่ออรัชพรหรือว่าก้อยอรัชพรอดีตแฟนสาวนั่นเองนะครับและตัวตนของผู้หญิงที่ชื่ออรัชพรที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยพร้อมที่จะยอมทุกอย่างทุ่มเททุกอย่างแต่งงานด้วยสินสอดเท่าไหร่กี่ล้านเนี่ยก็ยอมผ่อนนะครับโดยตอนท้ายของ MV เนี่ยนิกกี้ก็ยังมีการเขียนคำแปลของอรัชพรด้วยที่แปลว่าบริสุทธิ์และก็ประเสริฐนั่นเองแต่สำหรับผมอรัชพรแปลว่าที่รักนั่นเองครับทางนี้เนี่ยนะฮะก็มีแฟนๆของนายน้อยนายหญิงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แอบเศร้าถึงที่มาของเพลงนี้ด้วยนะฮะบางคนก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ยนิกกี้ก็แต่งให้ผู้หญิงคนหนึ่งในวันนั้นเนี่ยที่เธอไม่สบายไปนอนโรงพยาบาลแล้วนิกกี้ก็ร้องเพลงนี้ขึ้นมานะฮะทำให้เธอมีรอยยิ้มในวันนั้นแต่วันนี้เนี่ยเธอไม่อยู่แล้วเหลือแต่ความทรงจำอันงดงามของทั้งสองคนวันครบรอบวันเกิดนะฮะบางคนก็บอกว่าโอ้โหน้ำตาจะไหลเลยครับตอนจบที่เขียนว่าสำหรับผมแล้วอรัชพรแปลว่าเที่ยวรักนะครับนอกจากนี้เนี่ยฮะก็มีบางคนบอกว่าเมื่อเกือบสามปีก่อนเนี่ยได้ฟังท่อนฮุกเพลงนี้ครั้งแรกเมื่อตอนเธอคนนั้นเนี่ยยังอยู่โรงพยาบาลนะครับแล้วเขาคนนี้ก็ร้องเพลงท่อนฮุกนี้ให้กำลังใจเธอมาถึงตอนนี้เนี่ยเพลงนี้เสร็จแต่เธอคนนั้นได้เดินจากเขาไปแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชมก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของช่องนิกกี้ณฉัตรนะที่มีการปล่อยลง YouTube ในวันนี้เลยครับคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับหลังจากที่แม้ความสัมพันธ์ความรักระหว่างนิกกี้แล้วก็ก้อยเนี่ยจะจบลงแล้วนะครับแต่ว่าผลงานที่สร้างสรรค์กันมาอย่างยาวนานเนี่ยก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปนั่นเองครับคุณผู้ชม